ก็สวัสดีครับนี่ต่อเนื่องกันเป็นคลิป ที่2 <laughs> หลังจากที่เราบรรทุกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาไปดูที่ว่าการบรรทุก ปาล์ม2 ตันกว่าๆกับ Mac Evo Cross นะมันจะไหวหรือเปล่าเป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมมันได้เลยนะครับ ครับวันนี้วันที่7 กันยายน 2023นะมาบรรทุกปาล์ม แปลงสุราษฎร์7ในศูนย์วิจัยเนื้อที่เยอะ ปาล์มดกเยอะนะครับพี่ก็บอกว่า10 ตันได้น้องแปลงนี้มา แต่เม่นก็เยอะเหมือนกัน นะครับ เอามาดูกัน ว่า Evo Cross กับลินลง Cross Win ขนาดยาง 24575 16เนี่ยไหวหรือเปล่านะ รับน้องแม็กโหดกันเลยทีเดียวเชียวก็บรรทุกได้แหละสบายๆ Evo นะครับแม็กแข่งแรลลี่นะไม่รู้ของแท้ของเทียมน่าจะแท้นะเพราะว่าชุดนี้ผมสั่งมาจากกรุงเทพกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ สั่งมาตั้งนะ ค่อยๆแว่ค่อยๆโยก นี่เราร้อนเพื่อท่านผู้ชมเลยนะเนี่ย แดดค่อนข้างที่จะร้อนจัดเอาดู กันเข้าไป ดูให้เยอะๆนะ เฮ้ยร้อนชิบหาย หมวกก็ไม่ได้เอามา เอาละเพื่อท่านผู้ชมเพื่อมุมมองที่มันน่าติดตามน่าชม ยกล้อหรือเปล่ามุมนี้ มุมนี้ยกไม่ยก นี่รองน้ำด้วยครับ โอ้โห ก็ใช้โหมดสโลมา พอแล้วไม่ร้อน โอเค โชเฟอร์บอกขับเองได้นะนี่ มึงไม่จอดให้กูไปแล้ว เฮ้ยยู เอ็นดูกูเถอะกูเหนื่อยแล้ว พอแล้ว พอแล้วไอสัตว์พอแล้ว ทะลึ่งแล้วมึง พอแล้วกูเหนื่อยแล้ว นี่ไอ้ ดูหน้ามัน
ถ่ายอีกไหมคะ ถ่ายไปเลยค่ะ ถ่ายเยอะๆเลยค่ะอีดอกคุณปล่อยให้เจอได้ลาไปแพ้ ได้ไอ้สัตว์
ดูหน้ามันครับกวนตีนใช่ไหม
อยากถ่ายคลิปนะทุกคนอยากถ่ายคลิป
มองได้คำเดียวมันกวนตีน
ให้เราครับ
กวนตีน มันไม่ใช่คนดีอย่างที่ทุกคนคิด มันคนเลวนะครับ
อยากหัวทิ่มไหม
มีหมอที่มุก
ทุกปาล์มหนักๆกันนะเนี่ย
ไม่พอแป๊บ
จริงกูกะว่าไปถึงหน้านู่นเลย
ตอนนี้ แน่น หนักและแน่นนะตอนนี้เรายังค้างอยู่ในโหมดโฟร์ไฮอยู่ นะ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่หนักมากนะไม่หนักมาก2 ตันนิดๆนะ เพราะแต่ลายมันเล็กนะไม่เยอะแต่ว่าเม็ดใหญ่นะ เม็ดค่อนข้างใหญ่ๆใช้ได้เลย นะ ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเชียว เป็นไงบ้างความรู้สึกในการขับขี่ ล้อใหม่ ในไซส์อย่างเดิมเหมือนเดิม เบา
มันเร็วกว่าเดิม มันแบบนี้มันจะเร็วกว่าเดิม มันเบากว่าด้วยไม่รู้อะไรสงสัยนะ
นั่นคือมันเบา ล้อเบาด้วยนะ
ทำง่ายกว่าเดิม
ล้อเบาแต่ยางหนักเท่าเดิมนะ
แต่ว่าบรรทุกไม่รู้เก่งไหมนะตัวนี้แข็งแรงไหม
นี่ได้ลองไปเลยยาวๆนะ
แต่มันก้านเยอะมันน่าจะแข็งแรงมั้งกูคิดว่านะ
ไม่รู้เหมือนกันมันอยู่ที่ คุณภาพของเนื้องาน
ของแท้นะเนี่ย
วัสดุการอัดการอะไรพวกนี้ขึ้นลงขึ้นรูปนะมีผล
ของแท้หรือของเทียมนะ
ของแท้ที่เราค้างมาทางกรุงเทพด้วย นี่ ก็ไม่รู้จะถ่ายไงเหมือนกันที่จะเดินแล้วเดี๋ยวมันให้กูเดิน
เดินดิลงไหม
พอแล้วไอ้เหี้ย
ลงไหม ลงก็ได้นะอยากลงเหรอ
ครับ มันคนเลว ไอ้คนเลวนะนี่ โอเคนะนี่ก็เป็นการบรรทุกปาล์ม แรงเนื้อที่เยอะ
อย่าชุนอยากรอตอนนี้
เนื้อที่เยอะ
ควรยิงช่วงกระเพอ
แต่ละแปลงที่กูตั้งชื่อนะตั้งเองลืมเองนะเนื้อที่เยอะสุราษฎร์7ในศูนย์วิจัย นะครับ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันสั้นๆนะเดี๋ยวคลิปต่อไป ไปดูที่ลานกัน นะว่าจะได้น้ำหนักประมาณไหนนะ สำหรับคลิปนี้ก็แล้วเจอกันใหม่นะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม